สวัสดีครับ มาพบกับวิถีช่างด้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้ช่างด้นมาดักหนูไว้เหมือนเดิมครับ ดักไว้เมื่อวานครับวันตอนเช้าวันอาทิตย์ครับผม มาเก็บกับดักครับผม ไม่รู้ว่าจะได้สักตัวไหมหรือเปล่านะครับ ป่านาข้าวเหมือนเดิมครับผม รอติดตามครับว่าจะมีผลงานได้ถือหางหรือเปล่านะครับผมวันนี้มาดักนาข้าวล้วนๆเลยนะครับผม ที่เดิมครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับผม ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ดูมาได้สองหลังแล้วครับผม ยังไม่มีตัวครับ ในนาข้าวครับผม เราไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งป่ายาคาครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับผม รอติดตามครับฝั่งนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม เออไม่มีครับผม นี่ครับผมดักไว้ ครั้งที่แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ มันก็มีรอยทางเดินอยู่ครับ แต่น่าจะเป็นหนูเล็กนะครับผม ดักไว้ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับผม หลังที่สองนะครับผม ที่ผมดักไว้ โอ้ รอยกลับดีนะครับผม ครับ แต่ไม่ได้ตัวครับผม ดักไว้ตรงนี้ รอยมันกัดหญ้าครับผมก็เลยดักไว้ ขอเก็บกับดักก่อนครับผม ตรงนี้มีดักไว้สองหลังครับ ผมเอากับดักมาสิบหลังนะครับผมมาดักไว้ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ก็ไม่โดนครับผม ฝั่งนี้ก็ไม่โดนครับ สงสัยจะแห้วนะครับผม นี่ครับรอยมันมาคุยหากิน ก็ยังมีเหลือหนูใหญ่อยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับผม กับดักเหลือสามอันนะครับผม สงสัยจะแห้วนะครับวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่โดนครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามือเดียวมัน ดึงยากครับผม มาอีกหนึ่งอันนะครับผมนี่ครับรอยมันกัดต้นข้าวครับผม แต่ยังไม่มีตัวมันโดนเลยครับ เดินไปดูอีกอันหนึ่งเลยครับ อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้เป็นไงเอ่ย กลับหายครับผม นี่ครับมาพันอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้เห็นตัวแล้วครับผม โอ้พัน นะครับ นี่ผมเลือกอันที่มี เชือกมานะครับผม สิบอัน เพราะว่า ถ้า ไม่มีเชือกแล้วเวลาติดมันเป็นแบบนี้ครับผม โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้วครับผม นี่ครับ รอยมีแผลด้วยครับ โอเคครับผม ขอเก็บก่อนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม ในนาข้าวตรงนี้ โอ้กลับดีดนะครับผม แต่ไม่ได้ตัวครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับผม มาสรุปผลงานกันครับ ได้มาหนึ่งตัวนะครับผม กับสิบหลังก็โอเคอยู่ครับผม พอได้ถือหางนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีช่างด้นด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม